วิธีตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะนะคะ เข้าไปหน้า Google Chrome ค่ะ พิมพ์ ดับเบิลยู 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 เราชนะ ดอท คอม ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม กดเข้าไปเลยค่ะ จะเห็นหน้าเว็บไซต์เป็นรูปหัวใจสีแดงน้ำเงินนะคะ เราเลือกไปเลยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม จะเห็นหน้าเว็บเป็นแบบนี้นะคะ โครงการเราชนะค่ะ จะมี สาม ช่องให้เลือกนะคะ ช่องแรกเป็นตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์ ช่องที่สองสีแดง ประชาชนลงทะเบียนใหม่ค่ะ ช่องสีเหลืองนะคะ ทบทวนสิทธิ์ เราเลือกช่องแรกเลยค่ะ ตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์ กดไปที่ลูกศรด้านหลังค่ะ นี่เราก็จะมาเจอเป็นตรวจสอบสถานะนะคะ เรากรอกข้อมูลส่วนตัวของเราลงไปได้เลยค่ะ ช่องแรกนะคะ ใส่หมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักค่ะ เราใส่ไปเลยนะคะ ช่องต่อมาเป็นชื่อภาษาไทยนะคะ ใส่ชื่อเราเข้าไปเลยค่ะ ช่องถัดมาเป็นนามสกุลภาษาไทยค่ะ ใส่ไปได้เลยนะคะ และเลือกวันเดือนปีเกิดค่ะ เลือกปีพศเกิดของเรานะคะ แล้วก็เดือนค่ะ เดือนเกิดของตัวเองนะคะ เลือกไปเลย และวันที่ค่ะ เลือก และลงมากดตรวจสอบสถานะในช่องสีฟ้าด้านล่างนะคะ กดไปเลยค่ะ ถ้าขึ้นอย่างนี้นะคะ แสดงว่าเราได้รับสิทธิ์ค่ะ เขาจะบอกรายละเอียดการได้รับสิทธิ์ของเรานะคะ นี่เลยค่ะ ถ้าอย่างนี้แปลว่าเราได้รับสิทธิ์นะคะ ในโครงการเราชนะค่ะ ก็จะมีวันที่ได้รับเงินนะคะ บอกอย่างละเอียดเลยค่ะ ว่าครั้งที่หนึ่งวันที่ สิบแปด กุมภาจะได้รับเงินจำนวน สองพัน บาทนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า กุมภา ได้ หนึ่งพัน บาทค่ะ แล้วก็วันที่ สี่ มีนาอีก หนึ่งพัน บาท วันที่ สิบเอ็ด มีนาอีก หนึ่งพัน บาทค่ะ วันที่ สิบแปด มีนาอีก หนึ่งพัน บาทค่ะ และสุดท้ายค่ะ วันที่ ยี่สิบห้า มีนาเข้าอีก หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็จะเป็นยอดเงินทั้งหมด เจ็ดพัน บาทในโครงการเราชนะค่ะ วิธีการเช็คนะคะว่าตรวจสอบสิทธิ์ของเราว่าเราได้รับสิทธิ์หรือเปล่าง่ายนิดเดียวนะคะ ถ้ายังไงฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ